ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน Over Top Up นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวัสดีสวีดัตทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครต่อจากเหมาจิ้นร่างสองเล่นเองนะครับผมตัวอะไรเอ่ยที่เข้ามาพร้อมกับเหมาจิ้นร่างสองในคิดซิทุกคนในคิดซิก็ตัวละครแฟนมานั่นเองนะครับผมก็ตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอเคก็เป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละคร damage เป้าเดี่ยวนะทุกคนนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผม damage สำหรับผมนะครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเรื่องที่ damage ก็ไม่น่าจะแรงมากนะครับแล้วก็มันยังงงกับตัวเองเลยมันต้องทำอะไรวะคือแบบโจมตีตัวละครที่เลือดน้อยสุดมันก็ต้องโจมตีแท้งจริงไหมทุกคนเออมันจะมาละลายแท้งหรือว่ามันจะเอาไปล้วงวะผมก็ลังเลอยู่ครับว่าตัวนี้มันทำอะไรได้นะครับซึ่งที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับผมใน skill วันนี้โอเคเราก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยละกันนะครับผมซึ่งต้องขอบคุณกันก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับรหัสนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกแล้วพี่เสือนั่นเองนะครับผมที่ให้ยืมรหัสนี้มารีวิวนั่นเองนะครับผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าการที่รีวิวรหัสแบบนี้นะครับผมทำให้เห็น damage ที่แรงมากๆนะครับแล้วก็ได้ดูทีมแล้วก็การต่อสู้ที่สนุกมากๆยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคอย่างแรกเลยละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพรสวรรค์กันก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงนู่นนี่นั่นให้หมดก่อนเลยแล้วก็จะมาดูเรื่อง skill กันต่อละกันนะครับแล้วก็ไป on tour นะครับผมการโจมตีนะครับผมมาแบ่งพรสวรรค์นะครับผมก็จะเน้นพลังสิบสี่นะครับผมว่องไวสิบสี่แล้วก็ชำนาญเจ็ดนั่นเองนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับตัว damage นะเรื่องวงแหวนนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนจะดัดแปลงละกันเนาะซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะครับผมเน้น damage ล้วนเลยนะครับผมไม่ใส่การที่แบบช่วยเพื่อนหรือว่าการที่เด้งเลือดให้กับตัวละครตัวเองนะครับผมไม่ใส่เลยผมเน้น damage ล้วนๆ pure ๆไปเลยนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งวงแรกนะครับผมก็คือหมีดำคำรามวงที่สองนะครับผมปีศาจไม้พฤกษาอัคคีวงที่สามนะครับอสรพิษกายพันธุ์วงที่สี่นะครับผมกิฟฟินนักล่าวงที่ห้านะครับผมอสูรหนามกระดูกวงที่หกนะครับหนูทลายผาวงที่เจ็ดนะครับผมคังคกเนตรโลหิตวงที่แปดนะครับผมปูโลกแข็งแกร่งวงที่เก้านะครับผมวานทะเลลึกวงที่สิบนะครับผมจระเข้ยักษ์นั่นเองนะครับผมก็จะมีสิบวงนี้เลยนั่นเองนะครับผมที่รู้สึกว่าผมเล่น damage แบบสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมาดู damage กันนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนละกันเนาะและอุปกรณ์นะครับผมก็น่าจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งอาวุธนะครับผมที่เราใช้ก็คือระเบิดล่าวิญญาณนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นของสีทองด้วยนั่นเองนะครับผมยังไม่ได้อัพเดี๋ยวเราไปอัพแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาชี้แจงกันก่อน โอเค ต่อไปเลยละกันนะครับผมเรื่อง skill ละกันเนาะซึ่งเดี๋ยวผมเคยเกริ่นไปก่อนเลยละกันนะครับข้างต้นนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรนะครับผมเพราะว่ามันบอกว่าต้องโจมตีตัวละครศัตรูที่เลือดน้อยที่สุดนะครับซึ่งเลือดน้อยที่สุดในเกมนะครับถ้าไม่มีจูจูชิงเอาไปล้วงนะครับดูจากทรงแล้วน่าจะต้องตีแทงนะครับผมสำหรับตัวละครทีมเรานะครับผมแต่ถ้าลองเอาจูจูชิงไปเล่นด้วย อาจจะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับไปล้วงคู่กับจูจูชิง และทำให้ damage ปิดได้ไวขึ้น อันนี้น่าสนใจครับเออทำให้น่าสนใจมากขึ้นนะครับผมแล้วก็น่าลองมากขึ้นนั่นเองนะครับผมมาเรื่อง skill นะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนนะก็จะเป็นแบบว่าทำ damage มากมายนะครับผมไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับผมโจมตีใส่ตัวละครศัตรูนะครับผมที่เลือดต่ำที่สุดนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็จะมีการที่ลดป้องกันเนี่ยนะผมว่าน่าสนใจอยู่ครับซึ่ง skill ลดเกราะนะครับผมก็จะขึ้นอยู่กับใน skill ที่สี่นั่นเองนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับผมลดค่าป้องกันของเป้าหมายนะครับผมถ้าสูงสุดสามขั้นนะครับก็รวมทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะซึ่ง skill ต่างๆนะครับผมก็จะเป็นการที่เน้น damage นะครับผมไม่มีอะไรเลยครับผมรวมถึงมีการที่เพิ่มร่างจริงวิญญาณยุทธให้กับเพื่อนๆนะครับผมแต่หลังจากฝ่ายตรงข้ามตายนะครับผมซึ่งเพิ่มแค่สิบแต้มนะครับผมซึ่งส่วนตัวสำหรับผมสิบแต้มเหรออันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับสิบแต้มสำหรับผมถือว่าเยอะนะครับผมแต่ถ้าต้องรอฝ่ายตรงข้ามตายนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับต้องมานั่งรอนะครับผมแต่ส่วนตัว ก็ดีเพราะว่าทำให้พลิกเกมได้เลยฝ่ายตรงข้ามตายหนึ่งตัวแล้ว skill เราเด้งมาเลยอันนี้ถึงน่าสนใจครับผมเออแล้วก็จะมีการที่เด้งเลือดให้กับเพื่อนเรานะครับผมเห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปเลยครับตัวละครตัวนี้นะครับไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะครับผมได้ทั้งเด้งเลือดได้ทั้งเพิ่มร่างจริง ได้ทั้งทำ damage ได้ทั้งลดเกราะนะครับเออว่ะมันอาจจะเป็นตัวละครตัว sup อีกตัวหนึ่งหรือว่าเป็นตัวละคร damage รองอีกตัวหนึ่งก็ได้นะทุกคนนะเอออย่าไปวิตกกังวลว่าให้ตัวละครตัวนี้เป็น damage หลักนะทุกคนนะอาจจะเป็น damage รองก็ได้ว่ะทุกคนนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับแม้แต่โจมตีธรรมดานะทุกคนนะก็โจมตีใส่ตัวละครที่เลือดต่ำที่สุดเว้ยเออซึ่งเป็นโคตรเฟี้ยวเลยเดี๋ยวเราจะลองถอดปีปีตงออกนะครับผมแล้วก็ใส่ดูชิงดูนะทุกคนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะว่ามันจะ combo กันได้หรือเปล่านะทุกคนนะเราจะมาเริ่มใส่กันเลยละกันนะครับผมปิด เปลี่ยนให้ดูแบบสดๆกันเลยละกันนะครับผมโอเคซึ่งค่าพลังทีมของเรานะตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันเนาะโอเคเดี๋ยวเหมือนเดิมเลยครับผมเดี๋ยวเราขออนุญาตโจมตีกับที่สี่แล้วก็ที่สามแล้วก็ที่สองละกันนะครับในดูเรื่อง damage ของตัวละครแฟนของเจ้าอ้วนนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยละกันนะครับผมจากที่สี่กันก่อนเลยละกันเนาะซึ่ง damage นะครับผมไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหนนะครับแต่ถ้า damage มันจบเร็วไปจะต้องถอดตัวละครเพิ่มนั่นเองนะครับผมมาเริ่ม damage การโจมตีได้เลยครับผมนี่นะครับผมการโจมตีของเขาก็จะเป็นโมเดลประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะโจมตีประมาณนี้นะครับผมซึ่งที่ผมอ่านนะครับผมไม่มีตัวละครไม่มี skill ที่สามารถช่วยตัวเองได้นะทุกคนนะ นี่นะผมโจมตีประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเอาจูชิงไปลวงนะครับผมทำให้ปลากระเป้าตายง่ายขึ้นเห็นปะปลากระเป้าตายไวขึ้นเลยนะอันนี้ไม่รู้ว่ะอาจจะดีก็ได้นะทุกคนนะถ้าเราไม่คิดว่าตัวละครตัวนี้เป็น damage หลักซึ่งผมกล้าพูดได้เลยนะครับตัวละครตัวนี้น่าจะเป็น damage หลักไม่ได้เห็นไหมเขาไม่สามารถเป็น damage หลักได้แน่นอนนะทุกคนนะเพราะว่าการโจมตี ตัวละครที่เลือดต่ำที่สุดนะครับมันต้องพึ่งเพื่อนนั่นเองนะทุกคนนะอืมสำหรับผมนะครับถ้าทุกคนนะครับให้ตัวละครตัวนี้เป็น damage รองก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะอาจจะน่าเล่นอีกตัวละครหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมมาเจอกันที่สามมาก่อนเลยละกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยละกันเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับเอาอยู่จูชิงมาลวงนะครับผมแล้วก็ให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมทำ damage ไปด้วยนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าดูดิคือจู่ๆชิงทำ damage แรงเกินไปทำให้ฝ่ายตรงข้ามตายตัวนี้ไม่ทันได้โจมตีเลยทุกคนโอ้โหแล้วเราจะลองถอดจูตัวนี้โอเคครับผมตายไวมากอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับข้อเสียที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับยังไม่ทันขาดคำเลยทุกคนก็คือตัวละครตัวนี้นะครับผมไม่มี buff กันตายนะครับผมซึ่งมาอยู่ใน meta ของปากกระเป้าไม่ได้แน่นอนนะทุกคนนะโดนระเบิด damage หายเกลี้ยงแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าใครอยากพิเรนเล่นผมว่าก็เล่นได้นะทุกคนนะแต่ไม่ได้แย่นะครับผมแต่ต้องปั้นให้โหดกว่านี้นะครับผมแล้วก็น่าจะต้องโกงกว่านี้นิดนึงแล้วกันเนาะเห็นไหม damage ก็น้อยมากๆนะทุกคนนะทำ damage ได้เบาพอสมควรนะครับเพราะไม่ได้โจมตีเลยนั่นเองนะครับเมื่อกี้นะครับผมโจมตีที่สามแทบจะไม่รอดถ้าไปโจมตีที่สองน่าจะไม่รอดแน่นอนนะทุกคนนะเออคือไม่มี skill การตายว่ะทุกคนมันเล่นยากว่ะทุกคนมันเล่นยากนะทุกคนนะต่อให้ที่ skill ที่สามของเขานะครับมีการตายก็จริงแหละแต่ skill อื่นมันไม่มีการตายนะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงโอเคเราขออนุญาตถอดตัวละคร damage ตัวอื่นออกไปแล้วกันเนาะแล้วเราก็จะมาลอง damage ให้กับทีมของเรานะครับผมในการโจมตีกับประมาณที่เอ่อที่ไหนดีนะคนไหนดีครับผมโอเคขอเจอที่ห้าแล้วกันนะครับชื่อเฟี้ยวดีนะครับผมมาโจมตีเลยแล้วกันนะครับก็จะมีสามตัวละครนะครับผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับไม่รู้จะแบกได้หรือเปล่านะครับเรื่อง damage มันไม่ค่อยแรงจริงๆนะครับผมมันพึ่งเพื่อนจริงๆนะครับตัวละครตัวนี้เนาะโอเคโจมตีกันไปก่อนเลยแล้วกันนะครับดูดิคือ damage โดนแรงมากๆนะทุกคนนะที่ผมบอกไปเลยนะครับอาจจะต้องใส่ตัววงแหวนในการที่เด้งเลือดให้กับตัวละครตัวเองหรือเปล่านะทุกคนนะเออว่ะ damage ทำไปก็เบามากๆนะทุกคนนะเบาเบาจริงๆอันนี้สำหรับผมส่วนตัวสำหรับผมถือว่าเบาเลยครับเบามากๆนะครับเดี๋ยวเราโจมตีไปเรื่อยๆก่อนละกันนะครับผมมาดู damage ตอนจบละกันเนาะโอเคก็จะประมาณนี้เลยละกันนะครับผม gameplay สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมเห็นไหมใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวผมบอกไปครับผมโดนปากกระเป้าระเบิดไอ้ระเบิด damage ที่เกือบตายเห็นไหมแล้วก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหเมื่อกี้ขนาดติด skill passive ของตัวละครอาอิดแล้วนะก็ยังไม่รอดอยู่ดีนะครับผมซึ่งแบบผมมันเล่นยากกว่าทุกคนมันเล่นยากจริงๆครับผมใน meta นี้นะครับผมซึ่งสำหรับรหัสนี้นะครับผมพลังร้อยกว่าล้านนะครับก็ยังไม่สามารถรีวิวตัวละครตัวนี้ได้ oh my god นะครับผมซึ่งสำหรับผมนะครับมันต้องปั้นให้โหดในระดับหนึ่งเลยเว้ยถึงมันจะเล่นได้นะครับต้องปั้นแบบให้โหดในระดับหนึ่งเลยแต่ตอนนี้ผมอาจจะยังปั้นไม่ค่อยเก่งมากนะทุกคนนะเออก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวนะครับผมซึ่งส่วนตัวนะครับมันไม่เชิงรีวิวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่เรามาแค่แบบวิเคราะห์ละกันเนาะซึ่งส่วนตัวสำหรับผมในการวิเคราะห์ทั้งหมดที่เรารีวิวมาเนี่ยคือตัวละครตัวนี้นะครับไม่เหมาะกับการเป็น damage หลักนะครับมันน่าจะเหมาะกับการที่เป็นตัวละคร damage รองมากกว่านะครับเพราะว่า skill ต่างๆที่ผมบอกไปเลยมันต้องพึ่งเพื่อนจริงๆนะครับผมถึงจะรอดนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะสำหรับตัวละครไป๋เฉินเซียงนั่นเองนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ผมไม่สามารถทำให้ damage ตัวละครแรงมากกว่านี้จริงๆนะทุกคนนะทำได้แค่นี้จริงๆว่ะขอโทษจริงๆครับผมและเจอกันนะผมบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม เป็นได้แค่เพื่อนใครก็เตือน อย่าพี่เล่นไปเล่นกับไฟคนมันรักเพื่อนห้ามไม่ได้สุดท้ายต้องนั่งจำใจ ขอแค่นี้พอไม่เกินรอจะทำอะไรก็ยอมที่